สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับแนวทางของ หน่วยล่างนะครับรัฐบาลไทยหลังจากที่ปล่อยคลิป สิบล่างไปแล้วนะครับ ก็หลังจากเสร็จสูตร หน่วยล่างก็จะสรุปนะครับ คู่เจาะ นะครับสองตัวล่างให้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นใดนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตร ย้อนหลังเท่านั้น สำหรับคนที่ชอบการคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี เอาละครับหลังจากที่วางนะครับผมแนวทางหลักสิบล่างไปแล้วมาดูนะครับผมแนวทาง นะครับผมของ หน่วยล่างนะครับ ผมก็จะเดินสูตรให้เหมือนกับ สิบล่างนะครับผมจะเริ่มที่สามแปดแปดหกศูนย์ ผมคำนวณให้ชมสองสูตรนะครับเหมือนกับสิบล่างนะครับสูตรแรก ใช้ร้อยสองครั้งบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกสี่ นะครับ สูตรที่สองใช้สิบ ล่างบวกหนึ่ง เรามาดูสูตรกันครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ใช้สี่ตัวเดียวนะครับ สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ เพิ่มสอง เพิ่มสาม นะครับสูตรแรก สูตรที่สอง ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด เพิ่มสอง อ่า ผิดแล้วครับ ห้านะครับ ห้า นะครับผมผมถึงไม่อยากจะหันซ้ายหันขวาผมถึงจะไล่ตัวเลขไปเลยนะ เพราะว่าสายตาผมนะครับผม ไม่ดีนะครับผมไม่ดี นะครับ สูตรที่สองจะได้เลขหกตัวนะครับหนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด มาดูครับชนตัวไหน เราจะหาหลักหน่วยนะครับ สี่ ชน ห้าชน เจ็ดชน แปดชนนะครับหนึ่งชนนะครับ ชนห้าตัวนะครับรอบนี้ สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ สูตรปักหลักนี้มันจะเยอะตัวนะครับ เราค่อยมาตัดในส่วนของตัวเด่นนะครับ เอามา ตัดในส่วนของตัวเด่น ผลที่ออกครับ สามศูนย์เก้าแปดเจ็ด นะครับ หน่วยล่างเข้าไปที่แปด เข้าที่เจ็ดนะครับเราเอาใช้หน่วยนะครับขออภัย ใช้หน่วย นะครับ เข้าที่เจ็ด บวกสี่ บวกหนึ่ง สามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ด เป็นสิบสอง สองบวกสี่ นะครับเป็นหกนะครับ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม นะครับ บวกสอง บวกสาม แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าศูนย์สองสามห้าหก ศูนย์ สอง สาม ห้าหก เพิ่มสอง เพิ่มสอง หกชน เจ็ดไม่ชนชนเก้า ชนศูนย์ ชนสาม รอบนี้ชนสี่ตัว หกเก้าศูนย์สาม นะครับ ผลที่ออกสามห้าสองสองศูนย์ นะครับ เข้าไปที่ศูนย์ หลักหน่วยล่าง เดินสูตรต่อ บวกสี่ บวกหนึ่ง สามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสี่ เป็นสิบสอง สองสามห้าหกเก้า สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ เพิ่มสอง เพิ่มสอง สองไม่ชน สามชน ห้าไม่ชน หกชน เก้าไม่ชน เออเก้าชน รอบนี้ชนแค่สามตัว สามหกเก้า ผลที่ออกสามเก้าสองศูนย์หก หลักหน่วยเข้าหลักหน่วยล่างเข้าไปที่หก สามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสิบเป็นแปด แปดเก้าหนึ่งสองห้า ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปด สอง สอง แปดไม่ชน เก้าไม่ชน หนึ่งชน สองชน ห้าชนนะครับ รอบนี้ชนไปแค่สามตัวเหมือนกัน หนึ่งสองห้า ผลที่ออก สองสี่หกเก้าหนึ่ง สองสี่หกเก้าหนึ่ง นะครับ เข้าไปที่เลขหนึ่ง นะครับ ล่าง ครับผมก็ เข้าไปที่ หนึ่งนะครับหลักหน่วยล่าง จะเห็นว่าบางครั้งชนสี่บางครั้งชนสามนะครับสามตัว ค่อยๆดูกันไปนะครับ ขอให้สูตรเขาเดินนะครับเราก็นะครับ ดีกว่าไม่มีแนวทางที่จะดูนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสี่ อ่าสิบห้านะครับ ห้าหกแปดเก้าสอง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ศูนย์หนึ่งสามสี่หก ศูนย์หนึ่ง สาม สี่หกเจ็ด สอง สอง ห้าไม่ชนหกชน แปดไม่ชนเก้าไม่ชน นะครับ นะครับ ชนหกตัวเดียวนะครับผมรอบนี้ จะมาไหมครับชนตัวเดียว ผลที่ออกสาม สอง สี่ สอง หก สาม สอง สี่ สอง หก ชนตัวเดียวแต่ก็ยังมานะครับ มาที่หกหน่วยล่างนะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่ เป็นสิบ สิบหก ยี่สิบนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด บวกสองบวกสาม สองบวกหนึ่งเป็นสาม สาม สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ชน บวกเพิ่มสองเพิ่มสอง ศูนย์ชน หนึ่งไม่ชนสามชน สี่ชนเจ็ดชนรอบนี้ชนเจ็ดตัวนะครับ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ผลที่ออกแปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ ผลที่ออกคือเข้าเลขศูนย์หลักหน่วยล่าง เดินสูตรต่อครับแปดบวกแปดเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ได้สอง สาม ห้า หก เก้า สอง สาม ห้ หกเก้า สอง สาม ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกเจ็ดเก้าศูนย์สอง หกเจ็ดเก้า ศูนย์สอง สาม สองสอง สองชน สามชน ห้าไม่ชน หกชน เก้าชน ชนไปที่สองสามหกเก้า ผลที่ออก แปดห้าหกหกสาม แปดห้าหก หกสาม นะครับ เข้าไปเลขสามนะครับหลักหน่วยล่าง เราจะยก สามห้าหกหกสามมาอีกหน้าหนึ่ง ตะกี้ผมบอกว่าจะยกแปดหกสามห้าสามมานะครับ แปด หก สาม อ่าไม่ใช่แปดหกสามแปด แปดหกห้าใช่ไหม แปดห้าหกนะครับ หกสาม แปดหกห้าครับผม นี่ครับผมตา แปดหกห้านะครับ แปดหกห้าหกสาม แปดหกห้านะครับ แปดหกห้าหกสาม บวกสี่บวกหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสี่เอ่อหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ ได้แปดเก้าหนึ่งสองห้า แปดเก้าหนึ่งสองห้า หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสาม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง สามสี่ บวกสอง บวกสอง ชนแปด เก้าไม่ชน หนึ่งชน สองไม่ชนห้าไม่ชน ชนแปดกับหนึ่ง จะมาไหมครับชนสองตัว ผลที่ออก สามห้าหกสามหนึ่ง เข้าไปที่เลขหนึ่งหน่วยล่างนะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ สอง สอง เจ็ดชน แปดชน ศูนย์ชน หนึ่งชน สี่ชน รอบนี้ชนไปห้าตัว เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ผลที่ออก หกสี่หกห้าแปด เข้าตัวไหนครับหลักหน่วยเข้าที่เลขแปด หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ด ห้าบวกหนึ่ง หกเจ็ดเก้าศูนย์สอง ศูนย์ชน หนึ่งไม่ชน สามชน สี่ไม่ชน เจ็ดชน รอบนี้ชนสามตัว ศูนย์ สาม เจ็ด ผลที่ออกก็คือ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด หน่วยล่างออกเข้าเจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดเก้าหนึ่งสองสี่ เจ็ดไม่ชน แปดชน ศูนย์ไม่ชน หนึ่งชน สี่ชน วันที่ สิบหก ตค หกแปด หน่วยล่างจะต้องมีแปดหนึ่งสี่ รอผล ทีนี้ตามสัญญานะครับผมจะจับนะครับ สิบบนและสิบล่างนะครับ ผมจะเขียนตรงหน้านี้เลยนะครับ สิบบน หกศูนย์หนึ่งสอง อ่าสิบล่างนะครับผมสิบล่างนะครับขออภัยสิบล่างทำล่างก่อนนะครับ หน่วยล่าง แปดหนึ่งสี่นะครับนะครับ จะได้ทั้งหมดสิบสองคู่เจาะในสิบสองคู่เจาะนี้นะครับผมเดินทางมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดนะครับ สิบสองงวด มาดูครับแบบปักหลักแล้วนะครับผม หก แปด หก หนึ่ง หก สี่ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สองแปด สองหนึ่ง สองสี่ นะครับ นะครับ สิบสองนะครับผมสิบสองคู่เจาะนะครับ มีแนวโน้มที่จะมาล่างนะครับผม สลับนะครับ นะครับคู่เน้นนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเน้นให้ที่หลังนะครับตอนนี้ เอาชุดนะครับชุดเจาะนะครับ สิบล่างและหน่วยล่างไปก่อนสิบสองคู่เจาะก็ถือว่าน้อยมากนะครับน้อยมาก เอาไปพิจารณาเอาไปเปรียบเทียบนะครับกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นก่อนนะครับ แล้วผมจะค่อยๆลงทยอยลงนะครับผมสิบบน หน่วยบนหลักร้อยนะครับผมสถิติก็จะใช้เท่ากันนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ดูง่ายนะครับเริ่มตั้งแต่สามแปดแปดนะครับ แต่จริงๆมันมากกว่านั้นครับไปอีกแค่สองงวดนะครับผม นะครับถ้าทำสองงวดมันจะไม่มีช่องว่างเขียนตรงนี้นะผมก็เลยตัดสองงวดก่อน นะครับจริงๆมันสิบห้า สิบหกงวดนะที่ผมทำให้ชม นะครับแล้วแต่ใจจะชอบนะครับชอบแบบไหนก็เอา สถิติดีๆนะครับมีแนวทางดีๆให้ดูนะครับดีกว่าเดานะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงนะครับ เอาละครับผมแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ